สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่15มีนาคมพ.ศ. 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 4U ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธนะครับวันนี้เจอกับทางด้าน เก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มนะครับหรือมนศักดิ์สุพรรณนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยมนศักดิ์สุพรรณที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ชั่งกันเป็นกิโลนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับชั่งน้ำหนักได้ 41.7 ลดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้าน เก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มนะครับชั่งน้ำหนักได้ 42.1 นะครับ ลดไป 0.6 นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 42.5 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับแล้วก็บู๊ดุดันครับแข็งแกร่งแข็งแรงหนักทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ไปชนะน็อก เพชรพงศธรไซมูลสนุกเกอร์ในยกที่2นะครับเมื่อที่9กุมภาพันธ์2567ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเก่งลูกไก่คนเมืองช้างฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือเตะขาต่อยหมัดแรงเก่าเก๋าเกมการผ่านมวยดีกว่ายืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ ก็2ฟอร์มหลังนี้ชนะรวดนะครับ ก็ไป ชนะน็อกยอดสอนธนงรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเมื่อวันที่23มกราคม2567ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับเก่าเก๋าเกมการผ่านมวยดีกว่าแล้วก็แรงทุกลูกทุกดอกวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวัญใจเเกียรติชัยยุทธให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามหรือเอกนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับหรือเข้มมวยไทยเป็นมวยมาแทนดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัด นครราชสีมาหรือเมืองโคราชนะครับแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามอยู่กับผู้กองนิรันดร์ยศพลนะครับที่จังหวัดมหาสารคามวันนี้เจอทางด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลหรือสันติอุบลนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมในค่ายมวยสันติอุบลนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ชกกันในพิกัด132ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ 133.6 ลดไป 1.6 นะครับ ส่วนทางด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้132ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเตะขาต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกอันตรายบุดุดันครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลนะครับไปชนะน็อกเพชรน้ำตาลวีวินยิมในยกที่4นะครับเมื่อวันที่14พฤศจิกายน 266 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนสิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์ 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านชามะนาวม.ราชภัฏอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามนะครับเป็นมวยหมัดนะครับมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องตีนหน้าดีตีนหลังคมศอกสวนแรงกล้าแลกกล้าสวนบุดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามนะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็ชนะมารวดเลยนะครับไปชนะน็อกแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99เมื่อที่7ธันวาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล์ล่าสุดชนะน็อกยอดธงชัยทีเด็ด99ในยกที่2เมื่อที่4มกราคม267ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามนะครับชอบท่าทรหดดีแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็เป็นมวยที่ มีวินาทีทองครับคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคาม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วหรือธันวาสิทธิ์จาบินบางแก้วนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยสบุญมีฤทธิ์นะครับอยู่กับเสียดอนสุราษฎร์ย่านปิ่นเกล้านะครับวันนี้เจอกับทางด้านปตักนินซินบีมวยไทยหรือเพชรอรุณซีต้ากบวัสดุพันภูเก็ตนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด133 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 138.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.9 ขาดไป 0.1 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของนาฏปตักนินซินบีมวยไทยนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีแล้วก็เตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างเตี้ยกว่าหน่อยหนึ่งนะครับนี่คือสไตล์การชกของน่านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับก็ไปชนะคะแนนจตุรัสซัปปิดาเมื่อที่8ธันวาคม266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับชนะคะแนนสถานฟ้าออโต้อาวันมวยไทยเมื่อที่4มกราคม267ที่เวทีมวยราชดำเนินฝ่ายล่าสุดไปเสมอกันกับทางด้านหนึ่งวิชิตชอเที่ยงธรรมเมื่อวันที่15กุมภาพันธ์267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือ3ฟอร์มหลังของด้านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแรงวงในไล่แขนแรงแทงเก็บและก็เป็นมวยอาวุธหลากหลายวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับนี่คือสไตล์การชกของด้าน ยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อก ตาต้าเล็กศูนย์กีฬาหนองโพนะครับเมื่อที่7กรกฎาคม216ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็มาชนะคะแนน ปันดาบังมัดคลองตันเมื่อที่4สิงหาคม266ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนน1วิชิตชอเที่ยงธรรมเมื่อวันที่15กันยายน266ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านปตักนินซินบีมวยไทยนะครับผมมองว่า เก่าเก๋าเกมแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายเหลี่ยมตัวดีแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงธาตุทรหดสูงครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านปตักนินซินบีมวยไทย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านธงน้อยวอสังประภัยหรือธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับซึ่งเป็นลูกชายของธงสีฟ้าเมืองดอกบัวนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด99ย่านสะพานควายสุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ด99หรือคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับวันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หรือดาบโต้งบ้านไผ่นะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับอยู่กับพี่กุหลาบขาวณนนทชัยโดยมีซอเอและก็สมจิตแว่นแก้วให้การสนับสนุนนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 135.5 นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านธงน้อยวอสังประภัยชั่งน้ำหนักได้ 136.7 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 135.7 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์เล็ก จิตเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งไล่แขนแทงเจ็บมีเข่ายัดไส้เหลี่ยมเชิงดีอาวุธหนักแรงทุกลูกทุกดอกต่อยหมัดคมต่อยหมัดแม่นครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับก็เสมอกันกับทางด้านคะนองศึกกอกัมปนาทเมื่อที่1กันยายน266ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแพ้คะแนนเพชรเมืองศรีทีเด็ด99เมื่อที่28กันยายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านคะนองศึกกอกัมปนาทในยกที่2เมื่อที่28ตุลาคม266ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านธงน้อยวอสังประภัยกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านธงน้อยวอสังประภัยนะครับเป็นมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะขวาต่อยขวาบุดุดันครับแล้วก็มีเข่าโยนแทงครับขวางหน้าดันแทงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธหนักแรงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านธงน้อยวอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านธงน้อยวอสังประภัยนะครับ ก็ไปชนะน็อกแก้วกังวานวุฒิวีเคเขาใหญ่ในยกที่3นะครับเมื่อวันที่23พฤศจิกายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ชนะน็อกแก้วกังวานวีเคเขาใหญ่ในยกที่4นะครับเมื่อวันที่18มกราคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนคมประตักอชริยะเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 267 ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่คือฟอร์มหลังของน่านธงน้อยวอสังประไพนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรง ผมออกไปที่ทางด้านธงน้อยวอสังประไพนะครับ อาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่อง ถ้าทรหดดี จัดไปอย่าให้เสียนะครับ คู่ที่ 4 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านธงน้อยวอสังประไพนะครับ ให้ไป 5 ดาว จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ